โอเคครับ อันนี้เป็นตัวยึดกระจกนะครับ ในกรณีที่ตัวยึดกระจกของเราเนี่ย ขามันเล็กนะครับ ก้านมันเล็ก SinceTop เขาก็จะมีให้มาอยู่แล้วในกล่องนะครับ ให้มา3แบบนะครับสำหรับตัวยึดกระจกเลย โอเค หลังจากนั้นเราสามารถใส่ตัวยึดโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ใส่น็อตยึดได้เลย ไขเข้าไปเลยครับ น็อตจะเข้าไปยึดได้พอดีเลย แบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็ปรับระดับไปเรื่อยๆนะครับ ปรับระดับองศาที่เราต้องการนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะก้านกระจกเล็กก้านกระจกใหญ่ยังไงก็ใส่ได้ เพราะเขาออกแบบมา ให้ใช้ได้กับก้านกระจกทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มาปรับ
เนี่ยครับ เราก็มาปรับองศานะครับ ตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นนะครับ ยึดน็อตด้านหลังให้แน่น ครับ กระจกมอเตอร์ไซค์มีทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ขนาดขาแบบไหนเราก็ใช้ได้ไม่ต้องห่วง ครับ ยึดไปเลยครับด้านหลัง ยึดติดตั้งเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเอาโทรศัพท์นะครับ แปะเข้าไปได้เลย โอเค ล็อกได้เลยครับ ไม่มีทางหลุดนะครับ
เรียบร้อย
แน่นครับ แน่นมากๆ แน่นจนรถโยกเลยครับ ผมบอกเลย รถโยกเลยนะครับ แน่นมากๆ ล็อกเรียบร้อยใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ การใช้งานโดยการวิ่งนะครับ ใช้งานจริงวิ่งรถจริง ออกถนนจริงนะครับ ได้รู้กันไปเลยว่าใช้งานได้แน่นหนาทนทานแค่ไหน สำหรับการใช้งานจริง การยึดกับกระจกเนี่ยมันก็จะดีตรงที่ว่า เราเห็นโทรศัพท์ได้ชัดมาก ใช้มือจับได้ง่ายมาก จะไม่เหมือนกับยึดจุดอื่นนะครับ แล้วผมไปเลยแรงๆ ต้องห่วงครับแน่นหนา ใช้งานง่ายครับบนสภาพถนนจริง เดี๋ยวลองไปดูบนพื้นที่ที่มัน
มีลูกระนาด
มีลูกระนาดนะครับ ดูครับนิ่งสนิทนะฮะไม่มีสั่นไม่มีโยก ล็อกแล้วล็อกเลยนะครับ ดูสภาพถนนนะฮะเละเทะ เราลงไม่เห็นกันอย่างนี้เลย ขึ้นเนิน เละเทะฮะ ล็อกอยู่ใช้งานง่ายขนาดนี้นะครับ มี SinceTop เท่านั้น ราคายังเป็นราคาที่จับต้องได้ คุณภาพเกินราคา ครับตกหลุมไม่เห็น เอาละครับ แบบนี้กำลังจะ ลุยครับ ลุยให้เห็น ความนิ่ง นิ่งสนิท ไม่มีหลุดนะครับ SinceTop สภาพถนนเละเทะมากครับ ลุยเลยครับเละเทะแค่ไหนก็ลุยครับ งานออกแบบเป็น Universal Design อยู่แล้วนะครับ สามารถใช้ได้กับขากระจกของรถทุกรุ่น โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา จะทำการถอดนะครับ การถอดก็ง่ายดาย โอเคเราถอดแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจอดรถแล้ว เราอยากจะถอดโทรศัพท์นะครับ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัวยึดกระจกเดี๋ยวนะครับ ย้อนแสงนิดนึงครับ ด้านนี้ครับจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ โอเค กดลงแค่นั้นเอง กดลงนะครับ หลังจากนั้น บิดโทรศัพท์หลุดแล้วครับ ง่ายมาก คุ้มราคาครับ